เมื่อก่อนมันเป็นรอยตีนเสือ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยหน่อย
มันนี่จิ้มเลย
ไม่รอดเลยเอามาฝึกแค่สิบปี
ค่ะ
เพราะว่าทำเรื่องนี้
ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วนะคะเพื่อนๆ เจ๊กล้วยจะพามาวัดทุ่งบัวนะคะอำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลาเห็นเขาว่าที่วัดนี้มีก้อนหินใหญ่และมีรอยตีนเสือเดี๋ยวเจ๊จะพาไปชมไป ขึ้นรถไหมยายไหว ไหวเออสู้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 ไปไหนล่ะ
ทำไมไม่ไหว เดินไปค่ะเออ
ถ้ำมีถ้ำแล้วก็ มามามา
ปากตั้มมัน
มาดู ตามปากถ้ำ
ที่วัดเทียน
นี่ปากถ้ำวัดทุ่งบัวก็มีก้อนหินเมื่อก่อนมันเป็นรอยตีนเสือมาดูค่ะ นี่หัวเสือนี่หัวเสือ
อืม
แต่ตรงนู้นน่าจะเป็นตีนเสือ
นี่เงียบเลย
ไม่เคยข้าม
อืม
ตรงนู้นหน่อยมา
อืมอืม อืมได้ เดี๋ยวไม่ดี
ก็บอกเออเพราะว่ายายแกล้มลง
อืม
คนไม่เคยรู้จักวัดนี้คือวัดอะไรอะไร
วัดทุ่งบัว อำเภอกระแสสินธุ์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลกระแสสินธุ์อำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลามาเที่ยวดูชมดูได้เลยปากถ้ำมี ถ้ำอะไรอะเสือหัวเสือหางเสือมีทั้งนั้นแหละ
ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเราไม่รู้กำเนิดว่าก็ก็มาจากอะไรเป็นอะไรนะเพราะเรารุ่นรุ่นลูกรุ่นเด็กๆเออ
ทำนี้ก็มีมาไล่ร้อยปี
อืม กะกะไล่แล้วแหละไล่แล้ว
หลายร้อยปีแต่คนไม่ค่อยรู้จักนะคนไม่ค่อยมาก
อืม อืม คนไม่ค่อยมาเราเองก็ยังไม่ค่อยมาถึงบ้านลูกทิ้งลูกทีก็ไม่ค่อยได้ข้าวมา
เป็นกระแสสินเนี่ยไม่ค่อยได้ข้าวมันนะ
เออ ใช่ ไม่ค่อยได้ข้าว
ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันวันวันเสาร์เลยมันดูด่างๆเพราะว่า
ถึงมัน เพราะว่าไม่ค่อยมีคน
คนไม่รู้จัก
เออคนไม่รู้จักซึ่งไม่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาชมมาดูแลนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันมีคนแต่ว่าข้าวมันกระจายไปกับบางที่คนในเมืองก็อาจจะมามาชมมาแล้วว่าเออบัดนี้สักคลิปได้ได้ขนาดนั้น
ค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำโบราณหลายร้อยปีแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักภายในถ้ำนะคะ ก็มีรอยตีนเสือค่ะ เพื่อนๆสามารถมาจุดธูปขอพรได้นะคะ ลักษณะของถ้ำก็จะเป็นถ้ำดินค่ะ และได้มีการโบกปูนเสริมแต่งขึ้นไปใหม่ค่ะ ยังมีทำบุญวันเกิดได้ด้วยค่ะ หากเพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่วัดทุ่งบัว อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลาค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ จะพาไปต่อที่วัดสูง เขาว่ามีเรือผุดมาจากทะเลสาบสงขลา ที่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจรู้สึก ขลังรู้สึก รู้สึกอบอุ่น รู้สึกยังไงเจ๊ก็บอกไม่ถูกแต่ว่าคือรู้สึกว่า พิเศษพิเศษมากกว่าที่ไปที่ไหนๆมา เดี๋ยวพาไปชมเรือกล้วยอยู่ที่วัดสูงทุ่งบัว
วัว
จะพามาดูเรือผุดมาจากทะเลสาบสงขลา
ทะเลสาบ
มากันเลยค่ะ
ไปกุดเอามาเนี่ยมาเดินมามาไหว้วัดสูง
แต่ว่าได้ข่าวว่าคนตกเบือกันจัง
คนตกเบอร์เขาตกกันเรื่อยเลยนะคนแต่ว่าเขามีดวงมีไอ้นั่นนั่นแหละเออ
อืม ค่ะ
แต่เรื่องเตรียมอยู่ที่มันเป็นจังหวัดตรงนั้น
โอ้หลายร้อยปีแล้วเลยนี่
เราก็นั่นเลยอายุน่ะเอียดน่ะเอียดยังไม่รู้เลยเพราะว่าน่ะเอียดกัน ห้าสิบปีเขาคือเอาไปไหวไม่ได้ตรงตรงมีอะไรสักอย่างเลยเอารถมาที่เดิม
ตรงป่าลบนะ
อืม คือเอาไปไม่ได้เลยไม่ว่าตาปูทักตัวเออว่าใหม่ตักกิน
เออ อืม
ไหวไม่ได้ใหม่ที่ปลูกที่ปันคือคือต้องเก็บมาไหวให้เขา เมยานางเรืออยู่นี่
อืม
คุดขึ้นมา เรือคุดไม่ใช่เรือทำกับหมานั่นที่ว่า เล่มากเลย
ไหม
อ๋อไม่รู้เลย
เราไม่รู้ เจ๊เห็นแล้วนะแปดหกสอง เห็นจากเลขเรือแปดหกสองจะถูกไม่ถูกก็อยู่ที่ดุลพินิจนะคะ อย่าเชื่อจนเกินไป เจ๊ก็มาหามาลูบ ไปเป็นแนวทางเจ๊จะจุด จุดธูปแล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเลขอะไรบ้าง เรามาลุ้นกันว่าได้เลขอะไรนะคะ
ตรงตรง
ขนาดใหม่นี่ก็หลายร้อยปีแล้วยัง
อืม
ยัง
อยู่ได้สภาพปันนี้อยู่เรือโรงเรียนใหม่ต้นใหญ่ๆเลยแต่เพื่อน
เป็นต้นไม้
เออเป็นต้นไม้ ไม่ไม่ได้เป็นเอาไม้มาโซบมา
ไม่ใช่เอาไม้มาตอกเป็นเรือ
จ่าย มัน คือไม้กับไม้ดีนะไม้จับไม้ตุ้น
เจ๊พามาดูของดีของศักดิ์สิทธิ์ของสมัยโบราณโบราณแล้วเจ๊ก็จะพาจะนำเลข ไปให้เพื่อนๆด้วย เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ตอนนี้เห็นแล้ว ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เขา เขาเขามาบนเรือ
มีเรียน
คือทำกับข้าวกิน
มีอยู่มีมีอยู่ไหมนี่
ไม้เหล็กปกพุทธานสมเด็จเจ้าเพมาจาก นาราธิวาสจังหวัดปัตตานี
เออ
ถึงกาเค นี่กายห้ามากันนี้ ถึงมาตั้งสำนักที่นี่ เรือลำนี้ ถึงมาจอดคว้างอยู่ในเทให้ควันกำนั้นแดงขุดขึ้นมาถึงกระไร ขุดขึ้นมาถึงกระตุกเบอร์ตุกหัวกันจางร้อยลูก
คนโต
โรงเล็กก็เลยแม่ผ่านมาแล้ว อ่าถึงอาตำโรงเล็กนี่ ตัดใจสั้นก็จะแต่เล็ก ก็เพราะว่านี่ก็ เป็นอาผาดนั่นไปเล่มันได้เลย
คือวัดนี้ไม่มีใครอยู่แล้วแก
นี่ ไม่มีใครอยู่นี่
วัดไรนี่คะ
สมเด็จเจ้าวัดทุ่ง
อ๋อเป็นวัดหรือว่าเป็น
มาแต่แรกกันวัดนู้นกับวัดนี้อย่างเดียวกัน
เรื่องเดียวโอเค
อ่าหกสิบรายถึงก็เรียกว่าวัดทุ่งวัดทุ่ง อ่าวัดอนุวัดตำวัดทุ่งกับวัดเดียวกัน ถึงแต่นั้นก็พอเวลา
เดี๋ยววัดตรงบัว
อ่าแต่แรกกันตกบัวนี่ อ่าอ่าวัดของนี้อันที่แกโดแก
ติดแกตายแล้ว
อ่าแกมาตายที่
รุ่นเลขกันเร็ว
อ่า
เพื่อนค่ะดูเลยค่ะได้เลขอะไรสามตัวค่ะดูเลยเจ๊แค่แนะนำให้เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ
แต่แรกเราเด็กๆนะอยู่เรียนมาว่างมาเตรียมไปโน้นมามันก็จอดเตรียมไปอยู่มาจุ
อืม เป็นไฟช่วง อืม
แล้วคืนนี้ได้มั้งอ่ะพอตานมาเร็วเราอ่ะ
อืม
ถึงพอมามาถึงมีไอ้เลยตัววันนั้น ทำต้องโพ่กับส้มโพพอตาน
ถึงฉันนั่นอยู่บ้านแม่เฒ่าถึงงั้นฉันยังเด็กอยู่ถึงมันมีดวงไฟอ่ะลอยไป
กับมันมาแต่พระโคนู่น
นั่นแหละแล้ว เป็นดวงไฟมาแต่พระโคนู้น
มาแต่พระโค
นั่นคือคือคือ
ก็เป็นเป็น
เป็นเพื่อนเกลือกัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นปลาเหรอ
พระ
เป็นเพื่อนเกลือพระโคนน้องปู่ทวดนั้น
ร่ององค์เมียเออ
เย็บน้ำตาเลยจืดนั้น
เออลงปอตู
อ๋อเป็นเพื่อนกับหลวงปู่ทวด
อ่า
อ่านี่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 เออเป็นเพื่อนกัน
เออเนี่ย
ตาจริงๆสมัยเด็กๆไปมาไปเป็นดวงไฟต้อง
เออไปมาไปมาเลย
เออใช่ใช่
อ่าเป็นไฟช่องดวงนี่หนงนึง
เออตามตามเก
ค่ะ
เออมาไปมาไปคือว่ารัฐมีของแกนี้เป็นดวงไฟ
มาเลย อืม อืม
ถึง
เวลาแกมาเราเห็น
เห็นแหละ
แต่ถ้าแกไม่มาก็ไม่เห็นคือคือ
ไม่เห็นก็
โน้ตดวนอย่างเงี้ยเลยฉันก็
เห็นเลย
เออ
อย่างเงี้ยตอนยังเด็กๆอ่ะฉันเห็นบ่อย
อ่า เออ
อืม
แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรนะมัน
มัน
เออ
ของเราอย่างเด็กอยู่
เขาเป็นเพื่อนกันแกไปมาบ่อย
ไปมาเลยมาเอาเอินเดินอากาศได้นั่นโลกคนจนนี้โลกตาโอ้ยาจันถึงไปก้าวจะเก็บก้าวก็ก้าวก็นี้คนจนถึงเอาพกเปลไว้ที่ใต้เมาใต้เมาซะแล้วปวดนะอู้พองมา นอนบนพุ่งไข่แก้วไว้ อ้าโลกอาอู้มากินโลกเสียแล้วลงถึงไปว่านตอกถึงอู้ปล่อยหายไปไข่แก้ว อ่าตกลงว่า พอรู้ว่านั่นก็เศรษฐีอันนายของนายบัวนี่ ก็รวยพร่างพรหมดเต๋าใหญ่จัน
แม่ของหลวงปู่ทวด
อ่า
อืม
นี่นะ
อันแหละ คว้างรถไว้ที่ต้นเลียบนะคว้างรถไว้
ต้นเบียบตั้งไปมาไปจอยต้น
เอออันนั้นมันเป็นอ่าดินเลี้ยวมาเนี่ยถึงเกลือนมันตบก้าวตบก้าวแต่เล็กก็กลางเล่นี่ก็ใหญ่นี่
ไปชม
เป็นก้อนนี่ก้อนนึงนี่นะ
ถึงก็ตบก้าวตบก้าว เออถึงก็ตกลงอ่ะนี่มามาต่อกันมันมาก็ก็ย่อแต่ก็ทำพลาดนะนะ
ค่ะ
เออเออ
จัดชวนคนมาเที่ยววัดดู
เจ เจเนนอ่าช่วยกันมาเที่ยวเต ศักดิ์สิทธิ์มาก็รบบูชาสมเด็จเจ้าวัดสูง อ่ามี อ่า อ่าถูกร้อนไรมีปัญหาไร การพอรู้อากาศสมเด็จเจ้าวัดสูงนี่แหละแล้วก็สำเร็จไปเช่นว่าเรียนรอบไปพานรอบกาวานให้ได้เบอร์ตำรวจให้ใหญ่วันนี้มา แก้บน
ก็ปน
คือแก้บนก็ติดต้องหรือว่าทำน้ำโค หรือว่าจุลุกทัดปนะนะ แก้บนยิงนูราแกจบไงวันนั้นปัตตาลุงไอ้สาธารณสุขมารำจะเจ้าตรงนั้นถึงพอลุงหายหลับ
สัก
อ่าลูกร้านมั่งตั้ง ลบไปถึงควันตัวสูงได้ อืมนั่นแหละ พอเรื่องเห็นคนรักอ่าลอยร่องรอยได้
คน คนเป็น
หลากไม่ขึ้น
นะ
บ้านไม่ขึ้นบ้าน
ตากไม่ขึ้น
เอออ่าอ่าโคลนเมื่อแค่เหมือนนั้นลงในนู้นไม่ไกลเห็นหัวยืน
มันยาวเรือมันใหญ่
ยาวอ่าที่ห้าเมตรอันนี้เจ็ดเมตรนะ
แล้วแล้วก็ลาวพิษพิษกันเลยแต่ล่วงกันนั่นที่ว่าว่า ผ่าหม้อผ่าถ้วยผ่าเอ้ยผ่าจามมาขายคือเครื่องนี้เหมือนกับว่าเขาลีกภัยอะไรสักอย่างนะ
ไอ้นี้นั้นมีขอบเบือมีเครื่องยั่งน้ำแล้วอยู่ในเรือมีเลี้ยน
เออ เออคือตั้มกับข้าวกิน
มีอยู่นี่มีอยู่ไหมนี่
ไม้เหล็กปกคุดนะ
บอกกุด
ถึงเลี้ยนตามแม่มือได้เลี้ยนจีนถึงเอาเหล็กอันนั้นเสือเบอร์หน้าเสือเบอร์โทกกันนั้นกาลูกกาโจกถึงอาจินเรือนี่ก็เอาไปนี่ไม่ได้นอนไม่รับ
หลวงมาจุง
เออโทกเออ
หลวงมาจุงนะ
อืมถึงโรคกันนี้เพราะว่าคุดออกแล้วใช้โคตรตัวตาบนก็ก็ก็แล้ว
เจ็บ
หยิบกันคนนั้นกันเราว่าก็ก็ไม่ที่ไม่เอาเบื่อส่งรับไปนอนไม่รับ มาแรงถึงปานนั้น ไม่มีโรคในร่างไรปะนี่หายมัด
เรารดน้ำ
เออรดน้ำวันนี้ใส่จอบ
เรียนตั้ง
ส่งน้ำมาวันนี้ฮะถึงเอาน้ำมนต์นั้น
นี่นี่คือวิหารสมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ ผ่าน มามามาชมเดียน
ได้ ถ้าโรคในร่างนั้นรดน้ำมันเทวาเนี่ยซื้อกับปะเนี่ย
ค่ะเราเรียนเอาตั้งตั้งอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวจะหยิบเอง
นี่รองเลย เออ เออเอามามา
เราเอาแต่เบาที่ใจ
เนี่ยนั่นแหละเรือที่ขี่มาแต่นู่นโรงหนังเยอะถึงจะทุบนี่นายปีจ้านี่แก ไม่ลอกสักเต่าแมวควนตัดเที่ยว เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละมันดิดมันดาน